โอเคสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะคลิปนี้มาพบกับช่องของ BAY NO ONE อีกคือเก่านะทุกคนเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ทุกคนก็บ่มีหยังหลายเนาะทุกคนเนาะจะมาอ่าวิพากษ์วิจารณ์เกมเนาะทุกคนเนาะก็คืออ่าเกมที่หลีดลงไปแล้วทุกคนอ่าใครที่เข้ามาเบิ่งแล้วทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube เนาะทุกคนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ BAY NO ONE เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกว่าให้ข้าพเจ้านี่แหละทุกคนอืม ง่ายๆเลยเนาะทุกคนเนาะขออ่าเวลานำทุกคนจักสองวินาทีเนาะทุกคนเนาะบ่ขอหลายอืมกดที่ปุ่ม Subscribe หรือว่าปุ่มกดติดตามเนาะทุกคนเนาะอ่าใต้คลิปนี้ปุ่มสีแดงๆอะนะทุกคน <laughs> อ่าก่อนจะเฮาจะเข้าไปเบิ่งคลิปเนาะทุกคนเนาะก็มาเบิ่งประวัติก่อนทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเดือดเลยทุกคนเนาะนี่ทุกคนเบิ่งประวัติแต่ละอันนี่ทุกคนบอกเลยว่าชนะรัวๆเลยเนาะทุกคนเนาะเอ้นี่ทุกคนมันจะเกินนะนะทุกคนนี่ค่อนข้างว่าอาจจะ เอ็ม วี พี แล้วก็ห้อง เอ็ม วี พี เนาะทุกคนเนาะเอ้ถึงสิแพ้ให้สังเกตเบิ่งอ่าการขาทุกคนนี่แพ้อยู่แต่ว่าการขามันบ่ได้ธรรมดาเลยทุกคนนี่โอ้โหตัวนี้ทุกคนแพ้แพ้แต่ว่าได้ เอ็ม วี พี นะทุกคนมันจะเกินอะไรทุกคนเออเกินไปเออชนะแล้วก็ถึงสิแพ้แต่เฮาก็แบบ เอ็ม วี พี ตลอดเลยนะทุกคนนี่อ่ะบ่ไรอย่าห่างทุกคนเพื่อบ่เป็นการซักษาเสียเวลาทุกคนอ่ะเข้าไปเบิ่งกันเลยทุกคนสำหรับเกมนี้ทุกคนบอกเลยว่าโอ้โหโคตรเดือดเนาะทุกคนเนาะอย่างเดือดเลยแหละทุกคนอ่าเดี๋ยวเขาไปเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะอ่าใครที่เข้ามาแล้วทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามมาแหละอ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อ่ามาเป็นตัวละครลีโอมอสเนาะทุกคนเนาะลินไปมื้อเช้านะทุกคนอ่าบ่ได้อัดคลิปไปทุกคนอ่าเดี๋ยวจะมา present หรือว่าอ่ามาเบิ่งเกมนี้นำกันเนาะทุกคนเนาะว่าจะเป็นจังใดทุกคนอ่าจับลีโอมอสลงไปลีโอมอสก็บ่มี skin เนาะทุกคนอ่าล้างน้ำเดิมทุกคนการลินบ่เกี่ยวกับ skin ทุกคนเออถ้าลินโหดบ่มี skin ก็โหดเออมันจะเกินนะนะด็อกเตอร์เออสำหรับทีมเฮาเนาะทุกคนเนาะก็มีลีโอมอสแล้วก็คาลีจูลงแล้วก็เอเตสเนาะทุกคนเนาะแล้วก็เทสทิสตราบ่ประมาณนี้ทุกคน <laughs> บ่มีแทงเนาะทุกคนเนาะเฮาลินเกมนี้ค่อนข้างว่าจะลำบากทุกคนคิดว่าเฮาจะเสียแหละทุกคนแต่ว่าก็ชนะมาได้เนาะทุกคนเนาะสำหรับฝ่ายของขาก็มีกินนิเวียแล้วก็ซันแล้วก็ทามัสมอสโคบนานาเนาะทุกคนเนาะโอ้โหก็ตึงพอสมควรเนาะทุกคนเนาะทั้งสองฝ่ายก็บ่มีแทงทั้งสองเนาะทุกคนเนาะถือว่าอ่ามากันแบบสู้กันอย่างเดือดเลยแหละทุกคนอ่ะเดี๋ยวเขามาเบิ่งกันในเกมเลยนะทุกคนเนาะอ่าเขาจะออกเป็นฟาร์มนะทุกคนเนาะสำหรับลีโอมอสเฮาทุกคนเออ
Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
อันแรกเขาจะออกเป็นดาบ ใหญ่ก่อนเลยทุกคน ตามแต่ถนัดเนาะทุกคนเนาะโอ้โหบอก
Smash them!
เลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่ว่าโคตรเดือดเลยนะทุกคนเนาะอ่าเข้ามาต้นเกมก็รอติดตามรอเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะเบิ่งไปก่อนทุกคนเออส่วนต้นเกมก็ขอฟาร์มกันไปก่อนทุกคนอ่ะ
All troops deployed!
สำหรับอ่ามาทางเลน อี เอ็กซ์ พี ก็มีเอเตสมาเนาะทุกคนเนาะทางเลนนี้ทุกคน เอเตสมายืนเล่นกับอ่าอิหยังแหละบ่ลืมชื่อเลยทุกคนหมอไมคอนใหญ่นี่ทุกคนโอ้โหมา มาเจอกับกินิเวียเนาะทุกคนเนาะยืนเลนทางคาลีเฮาก็โอ้โหโดนหนักเลยทุกคน โดนลุ่มทุกคน สามหนึ่ง เลยทุกคนทางคาลีเฮาทุกคนมา เบอร์นั่นก็จะว่านี่คาลีเฮาสิรอดหรือบ่บ่รอดทุกคนโอ้โหถือว่า ตายเลือดหยดแหลกมันเนาะทีมเฮาก็ ตายไปทุกคนอ่า ถือว่าทางฝ่ายคนขามเก็บไปได้ทุกคนอ้าวคาลีได้ขาเสื้ออีกเอ้ามันจะเกินไปนะ อ้าวสั้นก็ไปตายให้ป้อมอ้าว งงเลยทีนี้ทุกคน <laughs> อ่ามาเบิ่งทางกินนิเวียเฮาทุกคนทางทีมเฮาก็บีบเลยทุกคนสองเลย อ้าวเมื่อกี้นี่เป็นหยังทุกคน บ่ได้เข้าไปเบิ่งทุกคนสั้นตายให้ป้อมแล้วก็ อันนั้น มอสมอสก็ตายให้คาลี <laughs> ทั้งๆแต่คาลีลงมาป้อมดิทุกคนโอ้มันจะเกินไปนะทุกคน ท่านนี่บอกเลยว่า ยืนยืนเล่นนี่ตึงแน่ อย่างจังเลยเนาะทุกคนเนาะสังเกตเบิ่งคาลีทุกคนโอ้ <laughs> คาลีลำบากเลยเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ มาเบิ่งทางลีโอมอสเฮาทุกคนโอ้บ่ได้เบิ่งเมื่อกี้นี่ทุกคนขาไปหนึ่งทุกคนได้แต่ไปวิพากษ์ทุยได้แต่ไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นทุกคน <laughs> บ่เบิ่งตัวเองเลยอ่ะก็ขอฝากเอาไปก่อนเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเกมนี้เดือดแน่นอนทุกคนโอ้โห คาลีเฮาลำบากเลยทุกคนช่วงต้นเกมทุกคนนี่ เพราะว่าอ่าทางทางนี้เขาบีบซองเลยทุกคนเนาะเขามาซองแล้วเฮา เขายืนคนเดียวนะคาลียืนคนเดียว อ่ะมาเบิ่งเฮาดีกว่าทุกคน ทางเฮาก็อ่าฟาร์มกันไปเรื่อยๆนะทุกคนเนาะฝ่ายคนข้ามบ่มีคนฟาร์มต้องใช้อ่า เราจะนิ่งกันนะทุกคนอ่านิ่งกันว่าผู้นั้นฟาร์มผู้นี้ฟาร์มบัดฮอดท้ายเกมแล้วทุกคนสู้สิเปลี่ยนนะทุกคนก็เลยบ่ได้ฟาร์มทั้งสอง อ่าบ่ได้ฟาร์มหมดหมดทุกคนเลยนะทุกคนเนาะหลังจากนั้นเราก็มาตีอับบับฝ่ายของข้ามเลยทุกคนเออ <laughs> เพราะว่าฝ่ายของข้ามลิ้นบ่มีฟาร์มทุกคนอ่าเฮาเอาบัฟแล้วทุกคนก็มาเติมเลนกลางนะทุกคนเนาะมา จังหวะนี้นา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 สิรอดหรือบ่เฮ้ยเปิดอันตีขึ้นมาแทงไปหนึ่งทีเฮ้ยสั้นยืนแบบว่าเออจังหวะนี้ว่าจะได้สั้น สั้นจังหวะนี้เวลเลเวลสามอยู่นะทุกคนเลเวลสามกับเลเวลห้ามา จังหวะนี้สิรอดหรือบ่สั้นเฮ้ยเฮ้ยถ้าสกิลมาจังหวะนี้เรียบร้อยทุกคนโอ้โหถือว่าเก็บสั้นไปได้ทุกคนขายังมาตอนนี้ก็ได้สามคิวไปเลยทุกคนอ่าหลังจากนั้นเราก็เปิดเตาต่อเลยนะทุกคนเนาะ อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งทางคาลีฮะทุกคนคาลีเฮายืนเล่นลำบากทุกคนเพราะว่าอ่าเล่นนี่มาสามเลยทุกคนนี่ โอ้โหซองเลยนะทุกคนเนาะมาเอาคาลี <laughs> โอ้มาเบิ่งเล่นกลางครับทุกคนทางจุลงเฮา จุลงก็เป็น เอฟ ซี เนาะทุกคนเนาะขอลิ้นนำว่าซั่นอ่ะก็จัดไปเลยทุกคนอ่า ทางเฮาก็มาฟาร์มเอาบัฟกันเลยทุกคน โอ้โหบอกเลยว่าเกมนี้ทีมก็โหดเนาะทุกคนเนาะ อ้าว หมออันน่ะคาลีตายไปทุกคน อันนี้เก็บไปทุกคนโอ้ แต่ว่าคาลีตายฟรีไปอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นๆขอฝากไว้ไปก่อนทุกคนเดี๋ยวเครื่องพร้อมในเฮามาจัดกันเลยนะทุกคนเนาะ ใจเย็นๆ อ่าเฮามาเอาบัฟกันก่อนทุกคน บอกเลยว่าเกมนี้โคตรตึงทุกคนโอ้ อ้าวทางทีมเฮาก็เก็บไปได้นะทุกคนเนาะทีมเฮาก็โหดเกิน <laughs> มันจะเกินนะนะด็อกเตอร์ มาจังหวะนี้ขึ้นมาเติมคาลีสั่งคาลีโจมตีเลยทุกคนอ่า คาลีกับบกล้าทุกคนเนาะเพราะว่าทีมเฮาอ่าบ่มีแทงเนาะทุกคนเนาะถ้าว่าสิเปิดก็เออ บ่ได้ทุกคนถ้ามีแทงยังว่าให้แทงเปิด มา จังหวะนี้ว่าจะได้คาลีคาลีซะหรือบ่ โอ้โหเปิดอันตีขึ้นไปบ่มีเหี้ยหยังเลยทุกคนสั้นอยู่ในหันเฮาบ่เห็นเนาะทุกคนเนาะเอา เอาออกมาจังหวะนี้ออกมาจังหวะนี้จะเก็บได้หรือบ่เก็บได้หรือบ่ทามาสทามาสออกมาเรียบร้อยทุกคนเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหทุกคนน่าเสียดายไปทุกคนโอ้ว่าสิเก็บ อ่ามอดไปทุกคนเก็บบ่ได้ทุกคนถือว่าหลอดไปทุกคนโอ้โหเฮาคิดว่าเราอยู่นี่เด้อทุกคน เฮาคิดว่าเราอยู่นี่ เฮ้ยอย่ากวนเด็กๆ อ้ายเห็นแหละ อัดคลิปอยู่โอ้ย เด็กๆกวน นะหลังจากนั้นก็มาเอาบัฟภายก้นขามกันเลยทุกคน บ้าอย่ามาบ่นนะอยู่นี่นะ อัดคลิปนี่ นี่นะบ่เติมเพชรให้ได้ มาโอ้โหว่าจะมาเอาบัฟภายนี่บ่ได้นะทุกคนนั้นจำเป็นต้องถอยไปก่อนทุกคน อ่า เฮ้ยจะได้สั้นเอาบ่ <laughs> หลังจากนั้นเขามาเอาเลนกาทุกคนเนาะตีคลิปไปก่อนทุกคนตอนนี้เครื่องเขาออกยังแน่เลยทุกคน ตอนนี้ออกดาบใหญ่ไปเลยเนาะทุกคนเนาะถือว่าพร้อมไปแล้วทุกคนอ่าเอาออกเป็นดาบใหญ่กันเลยทุกคนเพราะว่าลีโอมอสนี่มันจะแห้งนะทุกคนออกเน้นแห้งไปเลยทุกคน โอ้โหทั้งเลนนี่ทุกคนเนาะ เลนนี่เรามาสี่เลยทุกคนอ๋อถือว่าเก็บคาลีไปทุกคนคาลีก็แตกไป อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังขึ้นไปเติมจุลงใจเย็นๆจุลงสั่งจุลงเปิดแล้วนะทุกคนเนาะโอ้เพราะว่าเฮาตัวการแต่โตเปิดอย่างเดียวนะเปิดแล้วเฮาสิตามเลยมาจังหวะนี้ทุกคนเปิดอันตีเข้าไปเลยทุกคนสั้นจังหวะนี้เรียบร้อยทุกคน หนึ่งตัวไปเลยทุกคนอ้าวจังหวะนี้ว่าจะได้ทุกคนเรียบร้อยเฮ้ยมาจังหวะนี้ จังหวะนี้โอ้โห เรียบร้อยทุกคนขาบีไปย่างไปทุกคนโอ้โหบ้าคลั่งไปทุกคนมันจะเกินไปนะด็อกเตอร์อืม เกินไปเออมันจะเกินไปนะ <laughs> เก็บสี่เลยทุกคนวันกี้เนี่ยโอ้แต่ว่าสี่ลุ่มหนึ่งทุกคน แต่ว่าอาจุลงเขาก็บ่ได้ใต้ฟรีเนาะทุกคนเนาะ <laughs> มา จังหวะนี้เขาก็ลงมาเอาบัฟกันต่อเลยทุกคนอ่าทางจุลงเขาก็ขึ้นมาเคลียร์เลขกลางมาแล้วทุกคนเนาะจุลงก็บอกว่าอ่าอัดคลิปในเด้อคลิปนี้อ่าขออยู่สองน้ำแน่ไอเบ้ว่าซั่นเนาะ ก็จัดไปเลยทุกคนอ่าถ้าเรามาเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามสอง YouTube มาเด้อถ้าว่าเห็นก็ได้ <laughs> มา หลังจากนั้นก็มาเติมเลนเทิงทุกคนอ้าวสิเอาบ่นี่ โอ้โหเรามายืนสามเลยนะทุกคนเนาะ อู้อยู่นอกจากเราเห็นอีหยังทุกคนปลาหุ่นอยู่ทุกคนฮะ อย่าสิปากหลายเด้ มาจังหวะนี้ทีมเฮาสิเอาหรือบ่จังหวะนี้เอาสั้นออกมา เก็บไปได้เนาะทุกคนโอ้โหเนื้อเทไปทุกคนถือว่าเก็บไปได้ทุกคนก็สิขอโทษทุกคนสำหรับเสียงรบกวนทุกคนเพราะว่าคนอยู่นอกหลายแฮงนะทุกคน <laughs> เข้าปากเฮ้ยมาจังหวะนี้ลีโอมอสจุลงเปิดเลยทุกคนเรียบร้อยทุกคนโอ้โหจุลงกับบอลลอทุกคนเฮ้ย เฮ้ยทามัสทามัสจะได้นี่เรียบร้อยทุกคนโอ้โหถือว่าสไลด์ออกมาได้ทุกคนเก็บทามัสไปได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ว่านี่ว่าจะได้ทุกคนโอ้โหบ่มีอันตีทุกคนเพราะว่าลีโอมอสนี่ถ้าบ่ได้ขี่ม้าเนี่ยบ่จำเป็นต้องเข้าไปบวกเลยทุกคนถ้าได้ขี่ม้าเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าแรงพลังม้านะมันจะเกินไปนะด็อกเตอร์ <laughs> อ่าทั้ง อ่าตีนี่ทุกคนอ่าทางเอสเอสก็บอกเลยว่าบวกอย่างใหญ่เลยเฮ้ยมาจังหวะนี้ทุกคนเฮาเขาไปบวกกลางเลยทุกคนโอ้โหเขาไปลุยเลยทุกคนเรียบร้อยเก็บสั้นไปได้เฮ้ยขาสองไปเลยจังหวะนี้ลีโอมอสโอ้โหลีโอมอส อ่าดันออกมาทุกคนเข้าภาษาเก็บสามไปเลยทุกคนโอ้โหเฮาก็จะเข้าบูแบบเท่ๆทุกคนสุดท้ายแล้วก็บอลหลอดทุกคนอ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งทางจุลงครับทุกคน ทางจุลงเฮาก็อ่ามาเคลียร์เลนกลางกันเลยทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าทีมเป็นทีมเนาะทุกคนเนาะถือว่าลินเขาตำแหน่งกันดีอยู่ทุกคนเสียดายแต่บ่มีแทงทุกคน <laughs> อ่าจุลงเขาก็มาเอาบัฟพายของคนขามไปเลยนะทุกคนเนาะโอ้ทางเลนดีโอมอสกับบ่มีไผไปเอาเลยทุกคนเอาทางคาลีเฮาก็บวกบวกเลยทุกคนอ่าจังหวะนี้คาลีสิรอดหรือบ่ทุกคนจังหวะนี้บ่รอดทุกคนโอ้โหเขาไปบวกสี่ สี่ หนึ่งทุกคนบ่รอดไปทุกคนเนาะ <laughs> ถือว่าตายฟรีไปเลยทุกคนโอ้มันจะเกินนะนะทุกคนอ่าทางกิโลเขาก็ มาเคลียร์คลิปกันเรื่อยๆนะทุกคนเนาะบอกเลยว่าแล้วลินก็ได้เรื่องอยู่ทุกคนซื้อติ๊กบ่ บ่ฮู้ทุกคนซื้อทิก <laughs> ถ้าบ่ตัวทุกคนนะมาจังหวะนี้สั่งจิลงให้เปิดเลยทุกคนโอ้เพราะว่าต้องการแต่ตู้เปิดอย่างเดียวนะตอนนี้เนี่ยทุกคน อ่าถ้าว่าเปิดนี่ก็เฮาก็จัดเลยทุกคนเพราะว่าบ่มีแทงถ้าเฮาสิเข้าก่อนนี่หูสตากรรมดีทุกคนถ้าเข้าไปปุ๊บนี่หน้าสตันนี่ก็แตกเลยเนาะทุกคนเนาะฉะนั้นแล้วหาตู้เปิดก่อนทุกคนเฮาเลยสิตามทางหลังทุกคน มาจังหวะนี้จิลงสิเปิดหรือบ่เออเปิดได้ใจอย่างดีเลยทุกคนจังหวะนี้เฮาก็เปิดทันทีเข้าไปทุกคนเก็บไปได้สองเลยทุกคนมา จังหวะนี้กินิเวียออกมาทุกคนกินิเวียจังหวะนี้จังหวะนี้จุลงบ่ถอยทุกคนถ้าจุลงถอยนี่รอดแน่นอนทุกคนเอาจังหวะนี้เฮาก็เก็บสามไปทุกคน อ่ามันเลาะขาว่าสิเอาขาบาขลังไปทุกคนบ่มีเลยทุกคนเอาแต่ว่านี่ทามาสออกมาเอาบ่บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบทุกคนทามาสบ่กล้าเอาทุกคนว่าสิได้ขาบาขลังไปบ่ได้ทุกคน <laughs> ทางคาลีเฮาก็แกงไปแบบสะพานทุกคนมันจะเกินไปนะทุกคนเออซัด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 อืมเกินไปด็อกเตอร์อือ มาจังหวะนี้เฮาก็มาเอา คลิปกันต่อเลยนะทุกคนเนาะ เฮ้ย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 ทีมใจเย็นๆทีมอันตีบ่ทันมาโอ้ ใจห่อนเกินถ้าอันตีมานี่บอกเลยว่าบวกแน่นอนมายังสามวีเองมาจังหวะนี้อันตีมาเลยทุกคนเปิดอันตีเข้าไปทุกคนมาปูมออกไปเก็บหนึ่งเก็บสองไปแหละ เออเก็บหนึ่งไปเนาะทุกคนมาจังหวะนี้โอ้โหเขาเขาไปยืนในเลยทุกคนโอ้น่าเสียดายทุกคนบ่มีแทงถ้ามีแทงนี่ได้เรื่องเลยทุกคนเรียบร้อยทุกคนถือว่าเก็บสองไปทุกคน ถ้ามีแทงเขาไปยืนเมื่อกี้นี่เขาเก็บไปหมดเนาะทุกคนเนาะ เอาจะได้ เดือนเฮากันนิดเดียวจะเอาแน่บ่แน่ทุกคนเดี๋ยวกลับบ้านกันก่อนทุกคนเออ โอ้โหบ่ยอมกลับป่านะทุกคนจังหวะนี้ก็มาตีกันเรื่อยๆทุกคนเก็บเงินเก็บตังค์ไปเนาะทุกคนเผื่อเครื่องเขาจะออกเนาะทุกคนเนาะโอ้โหตอนนี้ก็เลเวลห้าสิบสี่แล้วทุกคนเนาะฝ่ายกองขามเด้ สำหรับฝ่ายกองขากำลังเวลสิบเองเนาะทุกคนเนาะอ่าเวลสิบเวลแปดถือว่าเฮาสิบสี่สิจำเลยทุกคนบอกเลยว่าเดือดแน่นอนเฮ้ยมาจังหวะนี้ที่มาเปิดเลยทุกคน รอก่อนทุกคนโอ้น่าเสียดายทุกคนอันตีเฮาบ่ทันมาตอนนี้เฮ้ยซัดมาจังหวะนี้ถอยก่อนเฮ้ยจังหวะนี้เปิดอันตีออกไปเรียบร้อยทุกคนเฮ้ยจังหวะนี้จังหวะนี้โอ้ถ้าบ่มีลีโอมอสดันออกนี่เฮาเก็บหมดแน่นอนทุกคน แต่สุดท้ายแล้วเฮาก็ได้เก็บสองคิวไปเนาะทุกคนนะถือว่าบ่ได้ตายฟรีทุกคนเอามาจังหวะนี้จุลงโอ้โห จุลงเขามากับโบไว้ทุกคนถือว่าตายไปหมด <laughs> ยังแต่คาลีคนเดียวทุกคนอู้คาลีก็มาดันเล่นนี่เลย โอ้บอกเลยว่าโคตรตึงสำหรับเกมนี้ทุกคน ตึงเกิน อ่าทางเอเตสเขาก็เกิดมาแล้วทุกคนคาลีเขาก็มาเคลียร์เลนดันเลนขึ้น ดันเลนขึ้นเลยคาลีเพื่อน สำหรับเกมนี้ก็ตึงพอสมควรอยู่นะทุกคนแต่ก็บ่มีอิหยังกลืนทุยแต่ก็บ่มีอิหยังตึงไปกว่าเบโนหนึ่ง <laughs> อ่าใจเย็นๆทุกคนเดี๋ยวเกิดมาสิมาบูให้ทุกคนเนาะทุกคนเนาะ อ่าสำหรับสกอร์เฮานะทุกคนก็ได้สามสิบห้านะทุกคนเนาะฝ่ายกองกลางก็ได้สิบเก้าอ่าสำหรับสกอร์เฮาก็สิบเก้าคิวทุกคนบอกเลยว่าเฮาแบกทั้งเกมทุกคนเออมันจะเกินไปนะด็อกเตอร์ ตอนนี้ก็ได้อ่า สิบเก้าคิวไปแล้วทุกคนใต้ซองอ่าซอยสามนะทุกคนเนาะ มาตอนนี้เฮาก็มาเอา buff กันต่อเลยทุกคนอ่า บ่มีหยังตีก็ตี buff ไปนี่แหละทุกคนเออสายป่ามีหยังตีก็ตีไปเลยทุกคนอ่าเพื่อเงินของเฮาเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เฮายืนพิมพ์บ่ต้องห่วงว่าอ่าเป็นอะไรคือยืนให้ยืนพิมพ์บอกทีมทุกคนน่าเสียดายแต่ว่าตัวหนังสือมันบ่ขึ้นเนาะทุกคนเนาะตอนอัดอยู่ในนี้ทุกคน มา จังหวะนี้เขาเปิดเลยทุกคนเปิดอันตีเข้าไปโอ้โหมาแลนตั้มก็ได้คิวไปเลยทุกคนเอ้าจังหวะนี้บ่มีตัวเอาเลยทุกคนเฮ้ยนานาทุกคนนานาจังหวะนี้เรียบร้อยโอ้โหโคตรแห้งเลยทุกคน อ้าวทั้งทีมเขาก็เขาบูในกลางเลยทุกคนมา จังหวะนี้ทุกคนโอ้โหเฮ้ยจุลงจุลงอ่าถึงตัวปอมาทุกคนกินเวียทุกคนอ่ะ ที่ว่าเรากันหลอดไปทุกคนเฮ้ยถอยถอยใจเย็นๆเอเต็ดเพื่อน เติมเลือดให้แน่เติมเลือดให้แน่เฮ้ย เออแบบนี้แหละมากินเวียสิเอาหรือบ่ แทงไปหนึ่งทีอันตีบ่มาทุกคนถ้าอันตีมาเนี่ยโอ้กินเวียบ่รอดแน่นอนทุกคนเพราะว่าดิโอมอนเดคีมานี่บอกเลยว่าเออมันแรงย้อนม้านะ มันแรงพลังม้านะเกินไปนะด็อกเตอร์ <laughs> มาโอ้ขันหู เอาจังหวะนี้เอาบอ เอาบอจังหวะนี้โอ้โหเฮายืนกันสองคนเอกเอเตทุกคนเฮาก็บ่กล้าเข้าไปทุกคนถ้าเข้าไปนี่จะโดนนันนาสตันทุกคนบ่ได้ทุกคน โดนนันนาสตันนี่บ่รอดแน่นอนเฮ้ยทั้งเพื่อนเฮาโอ้ตายฟรีเลยทุกคน บวกกันแบบบ่เบิ่งเลยทุกคนเขาบวกเขาเรียกเฮ้ยมาจังหวะนี้นานา ตูมโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยทุกคนเรียบร้อยทุกคนเอ้ากินิเวียจังหวะนี้โอ้โหสไลด์ออกไปได้ทุกคนมอส อ๋อถือว่าเรามาเติมมาทุกคนเนาะถือว่าเก็บไปได้ อ่าเก็บ เนี่ยหน้าหนาไปได้เนาะทุกคนเนาะ โอ้เกมนี้ท้าทายเกมนี้ถ้าเฮาบ่หีบจบนี่เสียแน่นอนทุกคนสำหรับเบิ่งคนก็ฮู้นะทุกคนท้ายเกมนี่สู้ฝ่ายคนข้ามบ่ได้แน่นอนทุกคน มา จังหวะนี้เพื่อนมารวมตัวกันก่อนเพื่อน จัดเล่นการทุกคนอ่าตอนนี้เฮาก็ยืนพิมพ์อยู่ทุกคน อ่าบ่ต้องว่าเด้อว่าเออยืนเออเออบ่แม่นทุกคนยืนพิมพ์ทุกคน <laughs> เพราะว่าเขามาเบิ่งอยู่ในนี้มันจะบ่เห็นเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ มาเบิ่งทางจิลงเฮาก็อ่ามา ลอยบัฟกันอยู่ทุกคนอ่ามาดักอยู่ทุกคนอ้าวมาเบิ่งทางสั้นทุกคน อ้าวสั้นมายืนนะเออสิตีหลอทุกคนเออถือว่าคาลีก็เก็บไปได้ทุกคนอ้าวนั่นน่ะออกมาจังหวะนี้ทุกคน นั่นน่ะสิมาหยาดเอาหลอดได้หรือบ่จังหวะนี้เปิดอันตีเข้าไปปังปังจังหวะนี้ จังหวะนี้ว่าจะได้เฮ้ยถอยถอยจังหวะนี้โอ้โหถอยก่อนทุกคนเฮ้ย ออกมาสิเก็บไปได้หรือบ่เก็บนั่นน่ะได้หรือบ่ทุกคนลีโอมอสมาเลยทุกคนลีโอมอสมาแล้วพระเอกมาเลยทุกคนจังหวะนี้ทุกคนเปิดมาขึ้นมาได้ขี่ไปเลยทุกคนจังหวะนี้แทงมันทีแทงมันทีโอ้โหนั่นน่ะหลอดทุกคนน่าเสียดายทุกคนเฮ้ยจังหวะนี้สิหลอดหรือบ่ทุกคนมอสครบจังหวะนี้เรียบร้อย เก็บมอสไปได้ทุกคนโอ้โหเสียดายนั่นน่ะทุกคนเมื่อกี้นี้ทุกคน อ้าวจิลงจิลงเปิดทันตีแลนกลับไปเลยทุกคน เฮ้ยทามัสทามัสมาจังหวะนี้ทุกคนเก็บเก็บเก็บทามัสเก็บทามัสออกไปเก็บทามัส โอ้โหจังหวะนี้เฮาสิรอดหรือบ่ทุกคนถอยออกมาก่อนนะเสียดายทุกคนถ้ามีอันตีเนี่ยบอกเลยว่าเก็บไปสามแน่นอนทุกคนอ่ะ จังหวะนี้เขาไปจบเลยเพื่อน จบเลยเพื่อน จังหวะนี้เขาสิจบได้หรือบ่ทุกคนเขามาตีป้อมอย่างเดียวเลยทุกคนเรียบร้อยทุกคนโอ้โหถือว่าจบไปได้ทุกคน โอ้ดีโตถ้าท้ายเกมนี่ถ้าว่า late game ช่วงที่ว่าอ่าฟาซิตู้เครื่องจำนี่บอกเลยว่าสู้บ่ไหวแน่นอนเนาะทุกคนเนาะถือว่าเฮาก็อ่าจบไปได้เนาะทุกคนเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะทุกคนเนาะก็สิขอจบลงไปเท่านี้ทุกคน เอ็ม วี พี ก็บ่ได้เป็นของไผทุกคนอ่าเป็นของเบโนหนึ่งคือเก่าทุกคนได้บ้าคลั่งไปเนาะทุกคนเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะทุกคนเนาะก็สิขอจบลงไปตอนนี้ทุกคนไผที่เบิ่งแต่ต้นจนจบก็ขอขอบใจมายังหน้าที่นี้เนาะทุกคนเนาะ อ่าบ่มีหยังมากมายทุกคนขอทุกคน จักสองวินาทีคือว่าเนาะทุกคนเนาะอ่าเบิ่งคลิปนี้ไปแล้วทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์เนาะทุกคนเนาะ อ่ากดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคนเนาะอ่ากด Subscribe ปุ่มสีแดงหั้นนะทุกคนอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบใจเนาะทุกคนเนาะอ่าเดี๋ยวคลิปหน้ามาพบกันใหม่ทุกคนอ่าจะมาลิน ตัวละครใหม่ให้เบิ่ง <laughs>